ค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักและคุณครูทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับครูเวรประจำวันพฤหัสบดีนะคะ ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ กับครูมาลินีและครูวิจิตรานะคะ วันนี้ครูมีสาระน่ารู้นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทยที่สำคัญนี้เป็นเหตุการณ์อะไรนะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
การประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือ เอเปก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ จะมีขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบเก้า พฤศจิกายนนี้ การเป็นเจ้าภาพการประชุมเอเปกของไทยในปีนี้มีความสำคัญ เพราะเป็นปีแรกหลังการผ่านพ้นการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้สามารถจัดการประชุมแบบต่อหน้าได้ แล้วเอเปกคืออะไร ทำหน้าที่อะไรในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เอเปกย่อมาจาก Asia Pacific Economic Cooperation เป็นเวทีความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก มีเป้าหมายหลักเพื่อส่งเสริมการเปิดเสรีการค้าการลงทุน ความร่วมมือในด้านมิติสังคมและการพัฒนาอื่นๆ เช่นความร่วมมือทางการเกษตร การส่งเสริมบทบาทสตรีในเศรษฐกิจ การลดความเสี่ยงจากภัยพิบัติ และการพัฒนาด้านสาธารณสุข เอเปกก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ในประเทศออสเตรเลีย โดยบ๊อบฮอคนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียในขณะนั้น มองว่าออสเตรเลียจำเป็นต้องมีความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาค โดยเฉพาะในเอเชียตะวันออกและอเมริกาเหนือ มีสมาชิกแรกเริ่ม สิบสอง เขตเศรษฐกิจ และไทยเป็นหนึ่งในประเทศแรกเริ่ม ปัจจุบัน เอเปกมีสมาชิกรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ ในจำนวนนี้มีประเทศมหาอำนาจทางเศรษฐกิจของโลกอย่างจีนและสหรัฐด้วยเช่นกัน เอเปกเป็นความร่วมมือทางเศรษฐกิจที่เติบโตที่สุดของโลก หากนับประชากรรวมจากทั้ง ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ จะมีมากกว่า สามพัน ล้านคน หรือราวร้อยละ สามสิบแปด ของประชากรทั้งโลก และประชากรกลุ่มนี้ถือว่ามีความสำคัญ เพราะตลอด สามสิบ ปีที่ผ่านมา กำลังซื้อของประชากรกลุ่มนี้ขยายตัวอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ จี ดี พี รวมแล้วกว่า ห้าสิบสาม ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวร้อยละ หกสิบ ของ จี ดี พี โลก และมีมูลค่าการค้ารวมกันเกือบครึ่งหนึ่งของการค้าโลก สำหรับการประชุมเอเปกจะจัดขึ้นทุกปีเพื่อหารือเกี่ยวกับความร่วมมือทางเศรษฐกิจ แต่ในช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา การประชุมเอเปกเกิดความติดขัดหลายประการ อย่างในปี สองพันสิบแปด สหรัฐทำสงครามการค้ากับจีน ทำให้การประชุมที่ปาปัวนิวกินีในปีนั้นไม่สามารถหาข้อสรุปร่วมกันได้เป็นครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี ถัดมาในปี สองพันสิบเก้า เกิดความไม่สงบทางการเมืองของประเทศเจ้าภาพอย่างชิลี ทำให้ปีนั้นไม่มีการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปก ตามมาด้วยการระบาดของโควิด สิบเก้า ในปี สองพันยี่สิบ และ สองพันยี่สิบเอ็ด ทำให้ต้องจัดการประชุมด้วยระบบทางไกล
I know you will steer APEC with energy, innovation, and wisdom.
สำหรับการประชุมในปีนี้จัดขึ้นที่ประเทศไทย ท่ามกลางเศรษฐกิจโลกที่กำลังฟื้นตัวจากการระบาดของโควิด สิบเก้า และท่ามกลางวิกฤตอาหารและพลังงาน ซึ่งได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครน รวมถึงความขัดแย้งอื่นๆอย่างความตึงเครียดระหว่างจีนและไต้หวัน สิ่งหนึ่งที่เอเปกวางแผนผลักดันในการประชุมครั้งนี้ คือการเจรจาเขตการค้าเสรีเอเชียแปซิฟิก หรือ เอฟ ที เอ เอ พี ซึ่งเป็นแนวคิดริเริ่มในการสร้างเขตการค้าเสรีระหว่างประเทศภายในกลุ่มเอเปก ที่ปัจจุบันยังคงอยู่ระหว่างการเจรจา และตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะต้องเกิดขึ้นภายในปี สองพันสี่สิบ หากการเจรจาสำเร็จ เอฟ ที เอ เอ พี จะกลายเป็นเขตการค้าเสรีที่ใหญ่ที่สุดในโลก และคาดว่ามูลค่าการค้าในกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด เขตเศรษฐกิจ จะเพิ่มขึ้นถึงร้อยละ สองร้อยถึงสี่ร้อย แซงหน้า อาร์ ซี อี พี หรือความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับภูมิภาค อีกประเด็นที่จะถูกให้ความสำคัญในการประชุมครั้งนี้ คือการฟื้นฟูการเดินทางและการท่องเที่ยวหลังการระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากนี้จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นการส่งเสริมความเท่าเทียมทางเพศสำหรับผู้หญิงในด้านเศรษฐกิจ และความสมดุลระหว่างเศรษฐกิจกับการรักษาสิ่งแวดล้อม ต้องรอดูว่าบรรดาผู้นำ รวมถึงผู้บริหารระดับสูง จะสร้างความร่วมมือทางเศรษฐกิจอย่างไร ในช่วงเวลาที่โลกต้องการความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจสูงสุด
ครูนำมาให้ดูนะคะ เขาจะมีประชุมวันไหนคะ วันที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด พฤศจิกายนก็คือวันพรุ่งนี้กับ อีกวันหนึ่งใช่ไหมคะ เป็นการประชุมทางด้านเศรษฐกิจนะคะ ที่มีมูลค่าประมาณ สองในสาม ของมวลรวมทั้งหมดในโลกนะคะ สำคัญกับนักเรียนยังไงนะคะ สำคัญก็คืออาชีพหลักของผู้ปกครองหรือว่าของนักเรียนนะคะ ตอนนี้ก็คือการเก็บชาใช่ไหมคะ ซึ่งชาของเรานะคะได้ เอ่อนอกจากบริโภคภายในประเทศใช่ไหมคะ ก็ส่งออกไปที่ต่างประเทศ ถ้ามีการคุยกันหรือผู้นำต่างๆนะคะ มีการเปิดการค้าเสรีมากขึ้นนะคะ ก็จะทำให้ เราส่งออก ชาได้มากขึ้นใช่ไหมคะ ส่งผลให้ผู้ปกครองและนักเรียนมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับคุณครูมีเรื่องมาฝากเท่านี้นะคะ ต่อไปคุณครูวิจิตรามีอะไรมาฝากนักเรียนคะ
จบไปแล้วสำหรับการประชุม ทดสอบ นะคะคุณครูมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์แล้วก็แจ้งข่าวสารให้กับนักเรียนรวมถึงขอความร่วมมือกับนักเรียนอยู่ประมาณสามเรื่อง นะคะเรื่องที่หนึ่งจะเป็นเรื่องของ อ่าสังเกตว่าโรงเรียนของเราจะมีการก่อสร้างนะคะจะได้รับการก่อสร้างแล้วก็จะมีการปรับพื้นที่คุณครูสังเกตหลายๆครั้งนะคะโดยเฉพาะนักเรียนชั้นประถม จะตื่นเต้นนะคะและก็อาจจะ อยากรู้อยากเห็นก็อาจจะมีการลงไปข้างล่างนะคะซึ่งบริเวณนั้นนะคะอาอาจจะได้รับอุบัติเหตุเพราะว่ามันเป็นพื้นดินแล้วก็เป็นปูนซีเมนต์ที่มันอยู่สูงกว่าแล้วก็ มันจะ อาจจะไปรบกวน การก่อสร้างนะคะเราไม่ไม่ทราบว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ขอความร่วมมือให้กับนักเรียนอย่าเข้าไปเล่น ในบริเวณนั้นนะคะให้อยู่บริเวณโซนของโรงเรียนนะคะเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคุณครูได้รับแจ้งมาจากหลายๆท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองหรือนักเรียนเรื่องของการกลั่นแกล้ง กันในชั้นเรียนนะคะไม่ไม่ว่าจะเป็นเด็กโตเด็กเล็ก นะคะ ซึ่งการกระทบกระทั่งกันไม่ว่าจะเป็น ทางคำพูดนะคะก็อาจจะทำให้ผู้รับฟัง เกิดความกระทบกระเทือนทางจิตใจนะคะสิ่งที่เราพูดไปเราไม่ทราบว่ามันจะไปโดนจุด อะไรของเขานะคะให้พวกเราระวังคำพูดรวมถึงการกระทบกระทั่งทางกายเราอาจจะเล่นกันด้วยความรุนแรงเราไม่รู้ว่าการทำไปนั้นนะคะมัน มากน้อยเพียงใดนะคะ เราให้อยู่ด้วยกันรักกันสามัคคีกันนะคะเล่นกันก็ให้ระมัดระวังด้วยทางที่ดีก็คืออาความรุนแรงเหล่านี้อย่าให้เกิดขึ้นนะคะเรื่องที่สอง และเรื่องที่สามที่ครูเวรทุกคนนะคะและคุณครู โรงเรียนทุกท่านเป็นห่วงนะคือเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายของนักเรียนนะคะอยากจะให้นักเรียนดูแลสุขภาพร่างกายช่วงนี้ก็สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะเสื้อผ้า ที่ทำให้ร่างกายอบอุ่นก็สวมใส่นะคะเพราะว่าถ้าเรา โดนฝนโดนเมฆหมอกอะไรต่างๆนะคะอาจจะทำให้เราเนี่ย เจ็บป่วยเป็นไข้นะคะแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการเรียนของเราคุณครูทุกท่านเป็นห่วงนักเรียนทุกคนคุณครูขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ